ดีข้างใน อย่าไปดีข้างนอก มนุษย์เรา ไม่ว่ากี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่กัน ที่เราผ่านมาแล้ว จิตใจของเรา ส่งออกไปรับรู้ข้างนอก สิ่งที่ดีๆก็เห็นอยู่ข้างนอก สิ่งที่ไม่ดี ก็เห็นอยู่ข้างนอก แต่ไม่ยอมปรับสิ่งเหล่านั้น เข้ามาดูข้างใน ตัวของตัว ที่ท่านเรียกว่าโอปนยิโก คือน้อมสิ่งนั้นเข้ามาดูมาสอนใจตนเอง สิ่งที่ดีข้างนอก ท่านน้อมเข้ามาสอนตัวเอง ให้เป็นคนดี เราก็จะดีด้วย ไม่ใช่แต่ไปสรรเสริญเยินยอ ความดีข้างนอกของผู้อื่น แต่ตัวเราเองยังไม่ดีพอเลย สิ่งที่ชั่วร้ายข้างนอก ก็โอปนยิโกเข้ามาดูในกายในใจ เพื่อปรับปรุงแก้ไข ไม่เอาเป็นเยี่ยงอย่างในสิ่งเหล่านั้น นี่แหละเขาเรียกว่าคนตาดี เมื่อพบดวงไฟก็เห็นแสงสว่างแล้ว คือโอปนยิโกเข้ามาใส่กายใส่ใจตนเอง ส่วนคนตาบอด แม้จะกอดดวงไฟอยู่ ก็ยังไม่เห็นอะไรเลย เพราะไปมีอารมณ์ ความสรรเสริญเยินยอ ความติฉินนินทา ในดวงไฟดวงนั้นอยู่ โดยไม่รู้ตัวเองเลยว่า เราดีหรือเราไม่ดี เหมือนท่าน ลูกหลานลองสังเกตดู พวกที่ตาบอด พบครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เห็นการปฏิบัติและการทำงานของท่าน ก็ไปสรรเสริญเยินยอศรัทธา ส่งเสริม อยู่รอบแข้งรอบขาท่าน ดีใจที่ได้เป็นลูกศิษย์ท่าน ภูมิใจที่ได้เป็นขี้ข้าท่าน โดยที่ไม่ยอมโอปนยิโกเข้ามาใส่ตัวเอง ว่าทำอย่างไรเราถึงจะดีเหมือนท่าน ท่านก็คน เราก็คนเหมือนกัน หรือว่าเราเป็นสัตว์เดรัจฉาน ท่านเป็นเทวดา มาเกิด บางคนก็สร้างคอนเทนต์มาเพื่อสรรเสริญเยินยอ โดยเฉพาะบางคนก็แต่งเพลงให้ เพื่อสรรเสริญเยินยอ บางคนก็ถวายทรัพย์สินเงินทองให้มากมาย เพื่อสรรเสริญเยินยอ โดยที่ไม่มีปัญญาน้อมเข้ามาสู่กายสู่ใจตนเอง ว่าทำอย่างไรเราถึงจะเป็นคนดี หรือเป็นทองคำเหมือนท่าน เหมือนกับคนที่เป็นขี้อยู่ ไปเห็นทองคำก็สรรเสริญทองคำว่าดี มีราคา ตัวเราเองก็ยังเป็นขี้อยู่เช่นนั้นตลอดไป ไม่ยอมนำมาปรับปรุงแก้ไขตนเอง ให้เป็นทองคำเหมือนท่าน นี่แหละ คือความมืดบอดของปัญญา ที่ผ่านมากับไหนกันใดแล้ว ส่งจิตออกนอกเสมอ ไม่ยอมส่งจิตเข้ามาข้างในเพื่อปรับปรุงตนเอง ดูตัวเองสิ ว่าเราโง่ขนาดไหน มืดบอดขนาดไหน เมื่อคุณตารู้คุณตาเห็นแล้ว อยากจะเอาค้อนทุบหัวให้ตายให้หมดเลย พวกมืดบอดทั้งหลาย นั่งกอดดวงไฟอยู่แต่กลับไม่เห็นแสงสว่างของดวงไฟเลย ไม่เกิดปัญญากับตัวเองเลย นำมาปรับปรุงตัวเองให้เกิดปัญญา ให้เจริญก้าวหน้า เหมือนที่ได้พบได้เห็น ในที่สุด ก็เกาะแข้งเกาะขา ภูมิใจในความโง่เขลาเบาปัญญาของตนเอง ตายไปเปล่าๆที่เกิดมาในภพในชาตินี้ เอวัง